ไม่ใส่ตรงนั้นนะของแม่เสีย ฝากไป
พออย่างเนี้ยจะ
ออกไปไหน น้องเขามา
เด็กเด็กขาเตะหกไปแล้วนะมา มีบ้างไม่รู้
มาหาแม่เดี๋ยว พ่อไปเอาเผือกก่อนเดี๋ยวพ่อมา ไอตีนะ เด็กด่าร้อง เขาก็ทำ
เฮ้ยพูดอะไรเยอะแยะดูเดินลำบากไปห้า เนี่ยไม่รถก็ฟ้างอยู่นะ แข้งข้ากูก็ไม่ดีมึงจะเอากูตายวันนี้เลยใช่ไหม
เมื่อกี้เขาถามเสียแป้งก็ถามว่าใครยัดกระเข่งมาให้เนี่ยกะให้ตายเลยเขาว่า
เออ ต้องวางนิ้วแรงดีขึ้นเลย เออ
ลายแรงหาย
ดีจะต้องแรงจะเอ้ยต้องวางจะเอาเอาน้อยหน่อย ยิ่งพักนานยิ่งแรงยิ่งหนีรู้ไหมไม่ทำทุกวัน รอบเด็ดตั้งแต่เช้าแล้ว
ดินขี้มันเลอะ
นี่วันไหนพอพกหัวเราคิดดูอ่ะ
หน้าฝนก็อย่างนี้ ดินเลอะอยู่ก็ยิ่งกินเยอะ
เผือกตรงนี้สวยไหม
อาหารปิ้งย่างข้างทางกินไม่ได้ด้วย ต้องไปกินแถวทุ่งไร่ทุ่งนา
ใหญ่จนยกไม่ไหวอ่ะ อืม
วันนั้นเจอหัวเจ็ดโลขานไม่มา
อืม
มันจะยืนโต๊ะแบบนี้ไม่ได้หัวเจ็ดโลต้องนั่ง
อืม คลิปนี้ล้านวิวแล้วนะเนี่ย
ตัวนี้มันเน่าหน่อยนะครับเน่า เสียดาย
อืม
ต้องตัดให้หมด เสียดายจัง
นี่ดีกว่า อายุสี่สิบเลย
ห้าเดือนกว่า
กูแค่ตั้งขึ้นเฉยๆ
ถ้าอายุมันก็ห้าเดือนครึ่งได้เลย
โอ้เฮ้ย มันจะค้ากูตายมันจะทำคู่แค่สองวันเนี้ย
มึงไม่เอาขึ้นอีกคู่ไง
เดี๋ยวกู
เก่งไปมันไปไหนวะ
นอกเนื้อไปมึงทำคนเดียวมึงชอบทำคนเดียวใช่ไหม ไอ้ย
ทำไมมึงต้องบ่นกูด้วยเหรอ
อ้าว ก็มึงดูแต่สภาพมึงใส่กูมึงมากูยากกูทำแค่วันสองวัน
เธอมันจะหักแล้วนะแม่ค้านะ
นี่ครับนี่ครับ
แป๊บนึงนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นะเนาะ ตัวเล็กนิดเดียวด้วย ของสมเด็จนะทำให้สวย
ไม่ไม่ทำแล้ว
ทำให้ดีหน่อยไม่ทำก็มาซัก ต้องแก้ไขหน่อย ทำไม่ดี ไม่นั่นก็ตามก่อนมันก็เกินอีก
จะทำยังไง
ก็ให้ทำมาสวยๆ
จะทำสุดฝีมือนะ
ทำมาสวยๆ
มาสาม
หารไหมเนี่ยจะหารไหม
หารก็ถึงให้หามออกมาจะหาร
หมดแล้ว หามาหมดแล้ว
คนอื่นล่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วมันไข่อะนะ
อยากไปไหนวะเฮ้ย
ไม่อามเลิก
ของใครเอามาจะหาร
ใช่อามป่ะ
ก็นี่ไงมัน
นี่มันไข่อะ ใช่กระโหลใช่ใช่เข่งป่ะ
ไม่มีแล้ว
ใช่ป่ะใช่เพื่อนกว่าน่ะ ใช่ป่ะ
เอากันนี่มันนี่
อาร์สิบสี่
นี่มันแล้วเราจะทาน
นั่นน่ะใช่เพื่อนไหนน่ะ
อันนี้ของใครนะอาร์
ไป
เออก็มึงว่ามึงไม่เอามาเหรอ
อามอาม
เอามันหาบมาอยู่นี่ไง
อามมากี่เขาจะห้านเลยวะ
พี่รถไหนวะ
แป้งนี่มันได้หกตันอย่างลูก
อ๋อ
อาสามไหม
อาสามเออก็เห็นไอ้ไอ้ รอยยกมันเข้ามา
เอ๊ะ อยู่เลี้ยง อ่ะ ขึ้นแล้วนะ บอยเมลได้ต่อไหม ได้ต่อไหม เดี๋ยวนะ
ยังอ่ะ